มาพี่น้องยายสิพาอ่อมเนื้องัว ยายจะเอากระทะละอ่อม ตำเครื่องอ่อมลงไป เทเครื่องอ่อมลงไป เทเครื่องอ่อมลงไป ยายจะอ่อมเนื้องัวจ้ะ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดจักหน่อยกัน แป๊บหนึ่ง มื้อนี้อากาศก็ลมๆดอกพี่น้อง กระทะก็ตั้งบ่เที่ยง อ่อมเนื้องัวเดี๋ยวเอาเกลือใส่จักหน่อยกันพี่น้องจ้ะ เกลือใส่จักนิดนึง ลมพัด โอ้ย หาแนวบังเตากันพี่น้อง ครัวอยู่กลางแจ้งจ้า เร่งไฟขึ้นจักหน่อย ให้หม้อเพิ่นเดือด กำลังสิเดือดแล้วล่ะ แล้วก็จะเอาเนื้อใส่พี่น้อง เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ฮ้อนส่ำนี้ล่ะ เอาเนื้อใส่เลย ก็บ่ต้องคนเพิ่นปล่อยไว้ ล้างถ้วยก่อน ล้างครกล้างสากก่อน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย แม่ก็มีผัก ในฮั้วในสวนล่ะพี่น้อง ผักชีลาว ผักอีตู่ หรือว่าใบแมงลัก แล้วก็เก็บมาใส่ ใบหอม ต้นหอม หอมแดง ปล่อยให้เนื้อเพิ่นฟดจักคราวก่อน เร่งไฟขึ้น ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวยายสิถ่ายให้เบิ่งอีกช่วงหนึ่งเด้อจ้า